โอเคครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำไหลอยู่นะครับ แต่วิวิธีเซตผมลืมละ เดี๋ยวต้องไปดู ดูใน YouTube ใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกัน นี่ครับน้ำไหลอยู่ <coughs> ทางนี้ เดี๋ยวปิดทางนู้นดูก่อน จะเต็มท่อไหม ปิดฝั่งตรงออกไปแล้ว อืม อ้าวเปลี่ยนแล้วทำไมค่อยล่ะครับ <laughs> ไอ้นั่นครับ เพราะว่ามันข่อย เอา หยุดซ้ำมัน อันนี้ได้ครับ ขีฟ้าบังครับ <laughs> โอเคครับ ผ่านนะครับ ไหลแล้ว ปั๊ม เดี๋ยวมีทุนเราค่อยเพิ่มเป็นสองแรงเลยทีนี้ เพราะว่าน้ำนี่มีตลอดนะครับ ขีฟ้าบังครับ บังแผง น้ำก็เศร้าไหล นี่แหละครับ พลังงานฟรีนะครับ ก้อนกับบ่ใหญ่แบบ ก็ประมาณนี้ครับผม พอดีมื้อนั้นตัดหญ้าครับ ท่อแตก กัดลืมเอากาวมานำ เลยอุดไว้ก่อน ปล่อยลงสา โอ้ย ต้นไม้ไข่เนี่ยล่ะเนาะบาด ถ้าจะสูบเอาไอ้แต่ในสระกลัวมันจะหมดเร็วครับ โอเคแล้วทีนี้ เมื่อต้นผักหวานผมก็ได้เหี่ยวแล้วนะครับ ที่ได้ปล่อยเข้าสวนแล้วบัดนี้ โอเคนะครับ ชื่นใจแล้วน้ำไหลแล้ว ผ่าน เดี๋ยวบัดนี้ก็ต่อจังหน่อยนี่ก็ผักหวานแล้วก็ไข่มดแดงนะครับบนบนห้าง โอเค ประมาณนี้นะครับ โอ้ มีแต่ห้างใหญ่ๆ